ใครที่สนใจ coin ในเกม FC นี่เลยครับผม m8x.com ส่งจริงส่งไวโคตรคุ้ม ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม m8x.com Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 26 และเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินา วันนี้ก็อยู่กันในเกม FC 26 นะครับ กับคอนเทนต์แนะนำนักเตะตัวน่าใช้ตัว OP นะครับผมตัว Super Meta นะครับผมในช่วงต้นเกมนะครับผมนะ ตอนนี้ก็อยู่กับลีกเซเรียอานะครับผมนะ เดี๋ยวจะมีตัวอะไรบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันเนาะ เริ่มที่ตำแหน่งแรกครับผมนั่นก็คือผู้รักษาประตูนั่นเองครับผู้รักษาประตูใน SerieA นี่มีตัวน่าใช้น้อยมากๆนะครับผมถ้าจะพูดตรงๆเลยก็คือหนีไปนะครับผมนะถ้าใครงบน้อยนะผมก็แนะนำเป็น DKR นะมี footwork เงินครับแล้วก็ฟาโทเงินตัวนี้ก็สายปฏิกิริยาแน่นอนอยู่แล้วครับผมนะ ถัดมาครับผมเป็นยานซอมเมอร์ครับตัวนี้มี far reach อันนี้เป็น playstyle ที่ดีหน่อยเป็น playstyle ทองด้วยนะแต่มี playstyle เดียวเลย แล้วก็เป็นสาย reflex เช่นเดียวกันครับผม reflex สูงมาก position สูงมากซอมเมอร์ครับแต่ว่าตัวเตี้ยไปหน่อย 183 เซนครับ แล้วก็สุดท้ายครับผมเมียกนาน มีปลาไก่ทองครับ ซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ครับ แต่มี footwork เงิน deflector เงินครับ ส่วน overall เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ก็น่าจะเป็นตัวที่ดูดีที่สุดแล้วล่ะใน SerieA ครับมันมีเท่านี้แหละ <laughs> มาต่อที่ตำแหน่งแบ็กกันบ้างนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่มีตัว <laughs> น่าใช้เลยครับตั้งแต่เตโอจากไปนะก็แต่ก็ต้องมาแนะนำกันนะให้มันครบทุกตำแหน่งนะครับผมก็เริ่มที่ตัวแรกครับนูโน่ตาวาเรสตัวนี้ก็ทั่วๆไปครับพอใช้งานได้เป็นแบ็กราคาประหยัดครับมีความเร็ว 88 แล้วก็ physical 77 ทั่วๆไปมากๆครับมี rapid เงิน quick step เงิน ถัดมาครับดีลอเรนโซก็ถือว่าเป็นแบ็คที่เอาจริงๆก็ไม่ได้เร็วนะความเร็วแค่ 84 ครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรโดดเด่นนอกจากเรื่องของความอึดครับ วิ่ง วิ่ง 84 stamina 90 แล้วก็มี relentless ครับผม แล้วก็สุดท้ายครับตัวนี้พอดูดีขึ้นมาหน่อยครับสำหรับดุมฟรีอาจจะไม่เร็วมากครับ แต่ในเรื่องของ physical ดีมาก Strength 81 Stamina 88 Aggression 84 ครับตัวนี้หนาใหญ่ครับตัวนี้น่าจะใช้งานได้อยู่สำหรับดุมฟรีครับ มาในส่วนของเซนเตอร์แบ็กกันบ้างครับผมก็เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยครับที่ผมแนะนำนั่นคือกาลูลูนะครับผมตัวนี้ความเร็ว 80 Defense 81 แล้วก็ Physical 76 Reaction Composure ก็ไม่ได้แย่ครับส่วน stat เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะความเร็วอะไรก็โอเคครับเอามาใช้ช่วงเริ่มต้นได้อยู่ครับถัดมาเช่นเดียวกันครับคล้ายๆกาลูลูครับก็คือคูสู้หนูครับผมตัวนี้ส่วนสูงค่อนข้างสูง 191 ครับ Defense แล้วก็ Physical พอๆกาลูลูเลยความเร็วใกล้เคียงกันเลยครับ ถัดมาดีขึ้นมาหน่อยครับโตโมริครับตัวนี้ก็เป็นตัวใช้งานในแทบทุกภาคอยู่แล้วครับแล้วก็จะมีการ์ดพิเศษของเขาด้วยนะ ที่อยู่ใน Season Pass เนาะสำหรับโทโมริครับผมตัวนี้ความเร็ว 81 Defense 82 แล้วก็ Physical 78 Reaction 83 แล้วก็ Composure 81 ครับใครที่ไม่ได้เลือกตัว Season Pass ตัวนี้ก็ใช้งานได้ครับแต่ตัว Season Pass เก่งกว่าพอสมควรเลย ถัดมาครับผมใครมีงบเพิ่มมาหน่อยครับต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยครับเบรเมอร์ครับตัวนี้มี stopper บวกๆด้วยนะความเร็ว 82 Defense มาถึง 86 แล้วก็ Physical 80 ครับนะแล้วก็สุดท้ายครับผมเซนเตอร์แบ็กตัวเทพของเซเรอาครับบาสโตนี่ครับ Defense 88 ถือว่าสูงมากครับ Physical 82 Composure Reaction ก็ถือว่าสอบผ่านครับ 85 แล้วก็ Reaction 89 สูงเลยแหละ แล้วก็ความเร็ว 74 อาจจะช้าไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าพอใช้งานได้ครับผม มาในตำแหน่งกองกลางกันบ้างครับผมเซเรอานี่มีตัวดีๆเพียบเลยและราคาถูกทั้งนั้นเลยครับเริ่มที่ตัวแรกกันเลยครับลอฟตาชีกตัวนี้จุดดีหลายอย่างเลยครับประโยชน์หลายอย่างเลยเล่นได้ทั้ง CM CDM แล้วก็ CAM ครับความเร็ว 81 ถือว่าโอเคเลยสำหรับกองกลางครับเรื่องยิงกับจ่ายถือว่ากองกลางๆไปทางแย่ครับผมแต่ physical ค่อนข้างดีครับ strength ดีครับผมแล้วก็ composure reaction ตัวนี้ผ่านครับผม 4-4 ด้วยใช้งานได้ box to box ทั่วไปครับผมตัวนี้ราคาประหยัดครับถัดมาครับตูรามครับใกล้เคียงกับลอฟตาชิกตัวนี้จะ stat ดีกว่าเล็กน้อยครับในเรื่องของ defense แล้วก็เรื่องของ stamina แต่ว่าข้อเสียกว่าก็คือ skill move 3 weak foot 3ครับไม่ใช่ 4-4 เหมือนลอฟตาชิกครับ ถัดมาครับผมถ้าเป็น box to box สายเชื่อมเกมก็ต้องตัวนี้เลยครับมาคิทยานครับ play style ดีมากมี anticipate เงินจ็อกกี้เงิน relentless เงิน แล้วก็ incisive pass ของผมจ่ายบอลก็ถือว่าโอเคเลย ยิงบอลพอยิงได้ครับ defense พอมีให้ใช้แต่ไม่ใช่จุดเด่นครับ เรื่องของ dribbling นี่ถือว่าดีมากแถม weak foot 5ด้วย ตัวนี้ใช้เป็นตัวเชื่อมเกมได้ดีมากครับ ถัดมาครับ box to box อีกหน่วยหนึ่งครับก็คือราบิโอนั่นเองครับ ตัวนี้ 3-3 นะข้อเสียคือ 3-3ครับผมแล้วก็เรื่องของความคล่องตัวพลิกตัวช้าไปหน่อยแต่ว่าครองบอลดีจับบอลดีครับ defense พอมีที่สำคัญคือ physical พี่แกดีมากครับ stamina 94 นี่วิ่งได้ทั้งเกมครับจ่ายบอลโอเคด้วยยิงบอลโอเค ความเร็วก็ถือว่าดีครับก็ box to box ใช้งานเลยครับ ถัดมาครับถ้าใครอยากได้ CAM จ๋าๆก็ต้องตัวนี้ครับภูริสิตตัวนี้ผมแนะนำไปทั้ง CAM ทั้งปีกเลยนะปีกก็ดีมากๆเช่นเดียวกัน CAM ก็ดีมากๆเช่นเดียวกันครับแถม weak foot 5 ดาวด้วย คือยิงได้ 2 เท้าจ่ายบอลได้ 2 เท้าตรงนี้เป็นข้อได้เปรียบมากสำหรับ CAM นะครับจ่ายบอลก็ดีมี Incisive เงินครับยิงบอลดีด้วย Finishing มาถึง 85 เลยความเร็วไม่แย่เลยครับ 88 Dribbling ดีมากๆครับผมนะตัวนี้ถือว่าครบเครื่องเลยสำหรับ CAM ราคาประหยัดนะ ถัดมาครับผมนักเตะยอดเยี่ยมเซอาฤดูกาลที่แล้วครับแม็กโทมิเน่ครับตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ 76 Defense 80 แล้วก็ Physical 85 ครับตัวนี้ข้อเสียหลักๆเลยคือเรื่องของความคล่องตัวครับเพราะพี่แกได้ Agility กับ Balance มาต่ำมากๆเลย 55 กับ 45 นี่หนืดแบบเรือเกลือเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเอาไปยืน CM อาจจะไม่ work เป็น CM เป็น Box to Box ดีกว่าครับเน้นเล่นเป็น Box to Box จ่ายบอลแล้วก็มีโอกาสเข้าทำยิงบอลได้ครับผมนะสำหรับแม็กโทมิเน่ครับ ถัดมา CAM จ๋าอีกตัวหนึ่งครับเปาโลดิบาร่าครับตัวนี้ข้อดีมากๆคือ skill move 5ครับแล้วก็มีนี่ครับ Game Changer ทองครับผมนะยิงบอลด้วย ลูก trivela นั่นแหละ ลูกปั่นไซก้อยเนี่ยแหละครับนะความเร็ว 80 ถือว่าโอเค เพียงพอต่อการใช้งานในตำแหน่ง CAM ครับยิงดีจ่ายดีแล้วก็เลี้ยงบอลดีมากครับ ตัวนี้ก็เป็นสาย dribbling อยู่แล้ว แล้วก็สุดท้ายครับ สุดยอด box to box ครับผมก็คือบาเลล่านั่นเองครับ stamina 89 แล้วก็มากับ Relentless ทองเรียกได้ว่าวิ่งกัน 120 นาทีครับ Weak Foot 4 ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ skill move 3 เลี้ยงบอลดีมาก Agility Reaction Composure สูงมากครับ จ่ายบอลดี defense ก็ดีด้วย แล้วความเร็วก็ไม่แย่ครับ อาจจะมีจุดติเล็ก ๆ เรื่องของการยิงอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าผมบอกเลยว่าเป็น box to box ที่ดีมาก แต่ข้อเสียหลักคือมันเล่นได้แค่ CM กับ CDM กับ CAM มันดันเล่นไม่ได้นะครับนะตัวนี้ก็เลยน่าเสียดายตรงนี้นิดนึงครับมันไม่ได้ low แต่ได้ low box to box บวกๆนะ ตัวนี้ก็ผมว่าน่าจะเป็น box to box อันดับต้นๆเลยครับของ Serie A ครับ มาในส่วนของริมเส้นกันบ้างนะครับผมส่วนของปีกนะ ผมเอา RM RW แล้วก็ LM LW แนะนำกันใน ตำแหน่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังนะครับผมนะ เริ่มที่เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ ขุนนะ ตัวนี้เป็นปีกขวานะผมความเร็วดีมากแล้ว agility balance ไม่แย่ด้วยครับ แต่ข้อเสียคือเรื่องของยิงกับจ่ายเช่นเดียวกันกับพวกปีกสายเร็วทั่วไปก็คือเร็วคล่องแต่ยิงกับจ่ายไม่ค่อยดีครับ แต่ตัวนี้มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่ามัน weak foot 5 skill move 4ครับถือว่าใช้งานได้ครับสำหรับขุนนะจ๊ะ ถัดมาครับยอเรนเต้ตัวนี้ถือว่าดูดีเลยครับ ความเร็ว 91 นี่ถือว่าเร็วมากครับ แล้วก็dribbling ดีด้วย Agility 91 balance 92 ครับ dribbling 84 ด้วยครับ play style ก็ดีมี finesse เงิน game changer เงิน incisive เงิน rapid เงิน trickster เงินแล้วก็quick step เงินเป็น play style ที่ดีทุกอันเลยนะ ถึงแม้จะสีเงินก็ตามครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ skill move 4 weak foot 3 แต่ใช้ได้เลยครับ ตัวนี้สำหรับยอเรนเต้นะครับ ถัดมาอีกตัวครับ อัพ overall ขึ้นมาหน่อยครับสำหรับซักคานยี่ครับ ตัวนี้ความเร็ว 88 ถือว่าดูดีเลยครับ เรื่องของยิงกับจ่ายก็ขยับขึ้นมาจากเจ้ายอเรนเต้นิดนึง แต่dribbling นี่ดีกว่าพอสมควรครับ ทั้ง reaction composure ก็ดีกว่าเช่นเดียวครับ แล้วก็play style ดีมากๆเช่นเดียวกันครับสำหรับซักคันยี่44 ด้วยครับตัวนี้ ถัดมาครับพูลิสิตอย่างที่เรียนไปครับในตำแหน่ง CM ตำแหน่งปีกก็เล่นดีมากๆเช่นเดียวกันเป็นตัวที่สามารถหยิบมาใช้งานได้เลยครับผมนะ แล้วก็สุดท้ายครับขาประจำของ Serie A ครับยิ้มแฉ่งเลยครับราฟาเอล เลอาครับตัวนี้ความเร็ว 93 โคตรเร็วครับยิงกับจ่ายก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ dribbling นี่ถือว่าโอเคแล้วสำหรับปีกตัวใหญ่ครับอาจจะโดน drop เรื่อง agility balance แต่ว่าไปมีball control กับ dribbling เยอะครับผมตัวนี้ไถเก่งมีrapid เงิน quick step เงินถือว่าดีมากมีgame changer incisive อีกต่างหากครับสำหรับเลอา มาครับตำแหน่งสุดท้ายครับผมนั่นก็คือกองหน้านะ เริ่มที่ตัวแรกครับผมลุกมันนะ ตัวนี้ความเร็วอาจจะไม่สูงมากครับ 86 แต่ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานครับ play style ก็ดีครับ มี role driven game changer first touch แล้วก็ quick step ครับ ตัวนี้ยิงคมเลยนะ finishing 87 attack position 87 แล้วก็ shot power 86 ครับ แล้วก็เลี้ยงบอลดีมากๆ agility สูงถึง 93 เลยครับผม dribbling 89 นะ จ่ายบอลนี่ถือว่าโอเคนะ ถึงแม้stat จะน้อยแต่ได้vision กับ short pass เยอะครับ ภาพรวมก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ใช้งานได้ตัวหนึ่งครับ ถัดมาครับตัวจี๊ดเลยครับสำหรับโอเปนด้านะครับผมตัวนี้ quick step เงิน rapid เงิน low driven เงิน finesse เงินโหดีมากครับ play style ครับเร็วแล้วก็เรื่องของการจบสกอร์ในกรอบนี่ก็ถือว่าดีด้วยครับ finishing 84 composure 80 ครับ agility 83 balance 85 ความคล่องตัวถือว่าใช้ได้ครับผมแต่ข้อเสียหลักๆเลยคือพี่แกจ่ายบอลกากมากครับผม passing 69 นะ ถัดมาครับผมกองหน้าครบเครื่องครับมาคัสตูรามครับตัวนี้ความเร็ว 86 ถือว่าไม่แย่นะ แล้วก็ยิงบอลคมด้วยครับจ่ายบอลกลางๆครับผม physical ดีสำหรับตูรามหม่งบอลก็ดีครับมี aerial ด้วยมี rapid เงินครับสำหรับตูรามนะ แล้วก็สุดท้ายครับขาประจำครับเราตาโร่มาตีเนสครับผมตัวนี้มี trivela เงินมี game changer เงินนะครับยิงโคตรคม finishing 93 shot power 87ครับความคล่องตัวก็ดี ความเร็วดีและที่สำคัญหนาๆตันๆครองบอลดีมีบังบอลเงินด้วย relentless เงินครับ physical ดีครับสำหรับมาตีเนสครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำนักเตะตัวน่าใช้เริ่มช่วงเริ่มต้นนะครับของลีกเซเรียอานะ ถ้ายังไงนะผมมีตัวไหนที่ผมไม่ได้เอ่ยถึง หรือว่าใครมีแนะนำมาได้นะผมฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ใครอยากให้ทำลีกต่อไปเป็นลีกอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมยังไงรบกวนฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกอราอีด้วยครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า